ฮ่า Good morning นะครับทุกคนตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าเราจะทำคลิปเมื่ออู่ต่อเรือที่ประจวบครบ 1 ปีเนี่ยการพัฒนาของอู่ต่อเรือสำนักงานสาขาประจวบคีรีขันธ์ครบ 1 ปี เช้าๆเนี่ยก็คือ 8 โมงเราจะสตาร์ทเพื่อให้ทีมงานนะครับจ่ายงาน ให้กับคนงาน เดี๋ยวพาอ้อมไปดูว่าโรงงานในการทำงานตอนเช้าจะเป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับก็เป็นออฟฟิศหลักของเรานะครับออฟฟิศ main ที่ผมนั่งทำงานอยู่นะครับก็จะมีโต๊ะเขียนแบบ 2-3 โต๊ะแล้วก็มีพี่ๆหัวหน้าทีมงานช่างไฟพี่บอยมีพี่นีคุมงานเรือลำใหญ่มีพี่กอบมีน้องมิ้งผู้จัดการแล้วก็มีล่ามนะครับน้อง นุ้ยนะฮะแล้วก็อันนี้เป็น ออฟฟิศของ น้องจัดซื้อ แล้วก็น้องมิ้งอยู่ตรงนี้สวัสดีค่ะก็จะมีจัดซื้อมี ผู้จัดการมีระบบ ต่างๆอันนี้ผมจะออกมาทางนี้นะครับเพราะว่า เมื่อกี้เขานั่ง จ่ายงานกันอยู่ ตรงนี้คนงานก็นั่งรับงานอยู่นะฮะ ตอนเช้าๆเนี่ยเราจะมารับงานกันตรงนี้นะครับพอรับงานปุ๊บเนี่ย เราจะแยกออกเป็นทีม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 คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะจ่ายงานกันแบบโดยให้หัวหน้าทีมไปจ่ายงานแล้วพอหัวหน้าทีมจ่ายงานเสร็จก็จะคุมงานของตัวเองแต่มันไม่มีตัวประเมินไม่มีค่าชี้วัดว่าในแต่ละวันนะเราทำงานได้จริงไหมสมมุติจ่ายงานไป8อย่างทำได้2อย่างเองเราก็ไม่รู้เหตุผลพอเป็นสำนักงานที่ประจวบเนี่ยเราเปลี่ยนวิธีการในการจ่ายงานอ่ะ6เดือนแรกเนี่ยเราจ่ายเป็นช่วงเช้าแล้วก็ปล่อยรันยาวฟรีไป1วันเลยแล้วมาประเมินกันอีกวันหนึ่ง6เดือนหลังเนี่ยเราจ่ายงานด้วยการจ่ายช่วงเช้า ครึ่งชั่วโมงนะครับเราใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงจ่ายช่วงเช้าเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็มาจ่ายช่วงบ่าย กันอีกที โดยประเมินงานช่วงเช้านะฮะ ว่างานของช่วงเช้าเนี่ยจะได้ตาม ที่ปริมาณที่เราต้องการไหมแล้วส่วนช่วงบ่ายเราก็จ่ายตามไปนะครับ แล้วก็ทีมที่เหลือก็จะนั่งรอก่อนก็จะมีพี่เหมียวเนี่ยเป็น แผนกบุคคลคอยตรวจการแต่งกายคอยตรวจว่าใครขาดลามาสายอบรมต่างๆนะครับต่อไปก็เดี๋ยวพาไปดูโรงแรกที่เราสร้างกันนะฮะอันนี้สร้างเองนะเทพื้นเองสร้างเองเพราะว่าจะประหยัดงบนะฮะส่วนเรือลำแรกที่จะส่งของวีคนี้นะครับเดือนนี้ <laughs> ก็จะเป็นเรือลำนี้ของคุณนนท์ที่นครศรีธรรมราชนะครับเป็น Adventure Super Dry 36 31 บวก 6 หลายๆคนก็จะงงว่า 6 คืออะไรก็คือแพลตฟอร์มนี่แหละครับ แล้วเดี๋ยวผมพาลงไปดูข้างล่างวันอาทิตย์นี้จะมีตัดผมให้ลูกน้องเพราะว่าลูกน้องเราเนี่ยบางทีทำงานจนเหนื่อยไม่รู้จะดูแลตัวเองยังไงเดือนหนึ่งก็จะมีการจ้างช่างตัดผมนะครับมาให้คนงานเพื่อให้มาตัดผมเราก็จะตัดกันที่นี่แหละครับ นะฮะแล้วเราก็จะเป็นคนจ่ายค่าตัดผมให้ อ่ะปีนเข้ามาแล้ว อันนี้เป็นโกดังแรกนะครับ ที่เราได้สร้างเอง คือใช้คำว่าสร้างเองเขียนแบบเองด้วยนะ แต่ว่าให้ทางอบตเขา approve แบบอีกที เพราะว่าเราขึ้นอยู่กับอบต ที่อยู่ที่นี่นะครับ จะสร้างโกดังจะสร้างโรงเรือนอะไรก็ต้องมาทางเขานี่แหละนี่เป็น store แรก store แรกก็จะเก็บเกี่ยวกับพวก ของฮาร์ดแวร์หนักๆหน่อยนี่นะครับ จะเป็นแผ่นเรียบที่เราทำทิ้งไว้ เป็นไมโครผงเบา เป็นไม้สักที่ซื้อมาไม้จอยที่ซื้อมา อะไรต่างๆ แล้วก็สายไฟต่างๆที่ใช้งานนะฮะ และข้างหน้านี้ก็จะเป็นพวกใยสารใยแก้วใยต่างๆของไฟเบอร์กลาส เพราะว่ามันต้องอยู่ที่ที่มองเห็นให้กล้องมองเห็นว่ามันมีมูลค่า นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นออฟฟิศของ store ที่จะต้องมาเบิกของเราจะทำเหมือน Family Mart นะครับ ที่ใครจะซื้อของเบิกของมาเอากันตรงนี้ แต่มันไม่ต้องซื้อหรอกนะครับ แล้วอันนี้เป็น store หลัก ที่เอาไว้ เก็บของต่างๆ แล้วก็เครื่องมือเราก็จะเรียงเก็บไว้อย่างนี้นะครับ เครื่องมือในการใช้งานเครื่องขัดลมหินเจียสว่านอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตู้เชื่อมมี10กว่าตู้อยู่ น้ำมันตัวชาร์จไฟ นะฮะต่างๆเอาออกไป นี่อันนี้แอร์ที่สั่งซื้อมานะครับ แล้วก็จะเป็นพวกสีพวกอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นเหมือนร้านย่อยๆเลยนะแต่เราไม่ขายคนอื่น นี่พวก เทปกาวกระดาษทราย สีโป๊หลังคาผ้าใบอะไรต่างๆ เนี่ยเต็มไปหมดเลย นะฮะ นี่เป็น store หลักทุกคน มันก็จะมีโซนเบิกอะซิโทนทินเนอร์ พวกนี้จะเป็นของมีมูลค่า มันต้องมาเบิกต่อหน้าให้กล้องเห็นนะครับ แล้วก็โซนที่จะเก็บน้ำยา ไว้นะฮะ อันนี้เป็นโฟมที่สำหรับทำ infusion เครื่องยนต์ของมีค่าจะอยู่โซนนี้หมด อันนี้เป็นเครื่อง CNC ซึ่งย้ายมาจากโรงงานสำนักงานทับสแกเรียบร้อย เดี๋ยวเราต้องมา set up ระบบ CNC ตัวนี้ก็ยาวเชียวละ 20 เมตร ถัดมานะครับโซน infusion โซน infusion เนี่ยจะเป็นโซนที่เป็นเหมือนกับครัวของโรงงานเลยที่เราจะผลิต พวกของออกมานะครับ พวกของแผ่นเรียบอะไรต่างๆ นานาเนี่ย น้องๆก็จะทำการ ดูดสูญญากาศ แล้วก็ปล่อยออกมาเป็นชิ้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 นคือเมื่อก่อนเราก็ดูกับตัวเรือนะครับ แต่ว่ามันคุมคุณภาพยาก ท้องไม่ต้องเบามาก เพราะว่ามันมีผลต่อการวิ่ง ท้องต้องมีน้ำหนักหน่อยนะครับ แล้วก็นี่แหละครับที่เมื่อวานดูดสูญญากาศเสร็จ การดูดสูญญากาศของเราเนี่ยจะทำเป็นแผ่น แล้วก็เอามาต่อกัน คือแผ่นใหญ่เนี่ยมันเบากว่ามาก สมมุติว่าแผ่นความหนาเท่านี้ถ้าเลมือเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ประมาณ 300 กิโล อันนี้ก็จะอยู่ประมาณ 120 หายไปก็คืออยู่ประมาณ 60%นะครับ แล้วก็กระจกใหญ่เนี่ย เราก็น้องๆก็จะเตรียมการกระจกเพื่อจะดูด เราต้องการความเรียบนะครับ ความเรียบ ส่วนนี่ครับคือเรือที่กำลัง launch ออกไปในตลาดก็คือปล่อยไว้ในตลาดใช้คำเท่หน่อย launch เป็น Superdry นะครับรุ่นนี้จะเป็น Superdry ตัวที่เป็นพวกสปีดโบ๊ทพวก charter นะครับจะเป็นรุ่นแบบนี้ ส่วนเรือที่ชี้ไปในตอนแรกก็คือคุณนนท์ก็จะเป็น Adventure Superdry เอาไว้ตกปลาเอาไว้ Adventure ครับ เที่ยวเล่น อันนี้เป็นเรือ 75 ฟุตนะครับที่เรากำลังขึ้นกำลังประกอบอยู่มันจะดูไม่เป็นเรือหน่อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวสักพักมันจะเป็นเรือละ ส่วนอันนี้คือโกดัง 2 ที่เป็นโกดังที่ 2 ที่เราสร้างเสร็จ อันนี้ก็จะออกแบบเอง อันนี้ก็เป็นการออกแบบแบบพี่เทิดออกแบบ แบบอยากลองอีกแบบก็เลยโอ้โหเปลืองเหล็กชิบเป่งเลยแบบนี้ โกดัง 2 นี่จะเป็นโกดังที่เอาไว้ผลิตเรือ คาตามารานนะครับ อันนี้เป็นบารอน กับเป็น เพกาซัสที่มี 2 ชั้น นะครับเพกาซัส 3 ชั้นนี่แหละ บารอนมีเรือใบอยู่ข้างหลังด้วยนะ นี่ก็หลังคาที่เราทำขึ้นมานะครับ ก็มาตัดต่อกันไป งานตัดต่อมันก็ยากหน่อยแต่ว่ามันก็สวยได้ดั่งใจแหละ คือเราไม่ต้องทำแม่พิมพ์ทุกอย่างนะครับ มันก็จะมีงานตัดต่อที่ ลูกค้าอยากได้ ก็คือในสิ่งที่เราขายเราก็จะขายที่มีแบบแม่พิมพ์ ซึ่งเป็นราคาถูกหน่อย เพราะว่ามันหล่อมาจากแม่พิมพ์ แล้วก็ทำแบบตัดต่อ ซึ่งการตัดต่อเนี่ย มันก็จะมีราคาสูงขึ้นมาอีกหน่อยนึง แต่ผมขายเรือไม่แพง ผมขายเอา value ขายเอาคือ พ่อเรียกขายเอาเท่อะมึงอะไม่เอากำไรอะ แล้วก็ลาน3นี่จะเป็นโกดังที่3ซึ่งยังไม่มีงบประมาณในการทำนะครับ ก็จะมีป้อมยามคอยตรวจตาข้างนอกเพราะข้างนอกมีแต่ของมีค่านะ เกิดใครมาทำอะไรมันก็ยากหน่อย นี่ครับเป็นลานเดี๋ยวเราจะเทพื้นแล้วก็ขึ้นโกดังที่3อีกที ตอนนี้1 ปีมาเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นบ้างก็คือซื้อรถ หัวลากเทรลเลอร์เพราะว่าจ้างเขาแล้วเขาลีลาเยอะ ก็เลยซื้อทำเองแม่งเลยส่งเองอะไรเอง นะครับแล้วก็ซื้อรถเครน นะครับรถเครน50 ตัน นะฮะ ส่วนอันนี้เป็นโรงของผลิตเรือใหญ่30 เมตรสวัสดีครับพี่บี้30 เมตรนะฮะกว้าง12 เมตรเราก็ขึ้นโรงเป็นโรง temporary ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอเราขึ้น hull main deck flybridge ขึ้นเรียบร้อยตกแต่งเรียบร้อยเราก็จะย้ายไปประกอบริมทะเลนะครับกว้าง12 เมตรยาว30 เมตรโดยประมาณนะครับ แล้วก็อีก2โรงนี้เป็นโรงที่เรา เตรียมการไว้แต่ว่าเดี๋ยวอนาคตก็จะเป็น โกดัง3ใหญ่ๆคุมหมดเลยเทพื้นด้วยแต่ตอนนี้ผมเก็บตังค์อยู่แหละ อู่ต่อเรือประจวบคีรีขันธ์นะครับเดี๋ยวเรา จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆว่าพัฒนาการของเราในการเติบโตทำอู่ต่อเรือเนี่ยเป็นยังไงนะครับพร้อมกับคนงาน100 กว่าคน วันนี้นะครับคบเด็กสร้างเรือกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะที่ติดตามเรานะ <laughs> ผมก็เด็กไทยคนหนึ่งนะครับที่พยายามที่จะพัฒนาวงการต่อเรือในบ้านเราถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างผิดบ้างถูกบ้างอะไรช้าบ้างคุณภาพไม่ดีบ้างก็ขออภัยแต่พยายามจะ respond ติดตามผลงานแก้ไขนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนอะสวัสดีครับ